โอ้โห โอ้ แต่อีกแต้มอยู่ กำปลาได้อยู่ สวัสดีครับพ่อกับผมเองนะครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับมื้อนี้ มายามบังลั่นครับ ที่พานพลได้ใส่ไว้เลยมีเบ็ดพร้อมครับ ใส่หลอบใส่หยังไว้หลายอย่างอยู่ครับมันสิมาไล่ยามเบิ่งใส่สวยเติบแล้วล่ะ นี่ก็มาลุ้นกันครับมาเบิ่งว่าสิมานหรือบ่มานได้หรือบ่ได้มาเบิ่งกันครับ จัดไปครับมื้อนี้มาผู้เดียว พานพลมาบ่ได้ครับเจ็บแข้งเจ็บขาย่างบ่ได้เพิ่นเป็นเจ็บเส้นเจ็บเอ็นทั้งเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำผมครับ พี่น้อง บรรยากาศช่วงสวยๆครับ สวยเติบแล้ว ขึ้นกลับดึกหน่อยเลยนอนพักผ่อนครับจะมายามสวยหน่อย ครับใส่ขางหน้าครับมีบรรยากาศมีงัว ตามธรรมชาติมีชนบทครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ บังลั่นของพานพ้น ใส่ไปเต็มวานนี่ เขียดจากบังแป๊บครับจักสิเขาบ่เขา ใส่เงี้ยขี้เดียนครับ ลุ่นกัน นี่ขี้ตม เบาๆ มิด <laughs> สิบ่ถือ โอ้ถืออยู่ถืออยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเทสใส่ของ ถืออยู่ถืออยู่บังลั่นพานพ้น อ๋อ พานพ้นมานำบ่ได้ครับ เพิ่นเจ็บขา มาเบิ่งกันตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่ หนึ่งแต้มครับอู้ใหญ่ใหญ่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปเบิ่งรุ่นอีกหลังต่อไปครับมีอยู่สามหลังครับพี่น้องเงียขี้เดียน ลั่นหลังที่สองครับเงียขี้เดียนเดี๋ยวมาลุ้นกัน หลังที่สอง เป็นยังไงน้อ บังลั่นสูตรพานพ้นครับอุ้ย อุ้ยคนก็หลุด โอ้ คนหลุดคนหลุดแต่กำปลาได้อยู่ โอ้โห โอ้ แต่อีกแต้มอยู่ กำปลาได้อยู่ หลุดก้นมันนี่ไหม โอ้ เกือบไม่ได้กินนั่น ดีตัวปลามันน้ำมันจมมันตาย สั่นไม่ได้กิน โอ้ก้นหลุด เสร็จละก้นมัน โอ้คนหายไม่ได้กิน แต้มที่สองครับพี่น้อง นี่หลุดออกนี่ คนหลุด มันมีสองตัวบูจับได้ตัวเดียว โอ้โอ้ นี่ครับ สองแต้มสองแต้ม ขอท่าอยู่บังลั่นขอท่าอยู่ครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ติดไปทั้งทีละ มีเบ็ดพร้อมครับใส่ไว้ฟังพุ่นปักไว้ก็ดอกแค่ได้ครับใส่สีกินพอกินเบ็ดแต่ขึ้นยำ ก็ได้สองสามแต้ม นี่ลอดอีกหลังหนึ่ง โอ้ยนี่กระจมน้ำ มีบ่เนาะ ขึ้นทางผีไปที่นี่คนสิรุด มีบ่ ตังนี้คือสีบ่ถือ บ่ถือครับหลังนี่เบาแต้นแวน ได้อยู่สองแต้ม <laughs> สองแต้มครับดีก็บ่ได้ครับ จัดไป ปลาคอ ส่งเศร้าๆครับ ปลาคอ <laughs> ปูกิน โอ้หามเลย มาพี่น้องยามขึ้นได้กับมีกระขั้นหล่อนๆโอ้ย กูเบ็ดครับกูเบ็ด ยามขึ้นได้กับมีแต่ขั้นหล่อนๆบรรยากาศช่วงเศร้าๆครับพี่น้อง เขาเริ่มแก่ครับใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว เริ่มสีเลี้ยงกันแน่กับนี้ครับ ยามขึ้นได้กับมีแต่ขั้นหล่อนๆ ไปลุ้นกันต่อไปครับได้ลั่นมานี่ สองบังบังละตัว ก็ยังดีกว่าบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเรียกหลายหลังอยู่ครับ เดี๋ยวไล่ยามไปก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเท่านึง ธรรมดาครับการหาอยู่หากินได้แน่บ่ได้แน่ละ ของเที่ยวบ่ได้เลย <laughs> หลังนี้เป็นยังไง ครับหล่อนๆ ดึงไปพันไว้ซื้อ เย้ย พี่น้องจุ่มๆไปนึง หลังนี่หลังนี่นี่นี่ ป่าหนึ่งงูป่าหนึ่งงูมาลุ้นกันครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อยู่ปะ อู้อู้ค่อยค่อยอู้ เออพันพันพัน นี่ <laughs> แต้มที่สองครับ หลังจากการใส่เบ็ด โอ้โห ดุกน้อย พร้อมงามเดี๋ยวครับพี่น้อง จัดไปเสาร์นี้ เขาเขียวแล้วครับ เขาเขียวเขาสีเหลืองแล้ว ครับบรรยากาศ ทองไฮ่ทองนาเขียวชอุ่มครับ สวยเติบแล้ว8 โมงไป <laughs> มายามสวยมื้อนี้ครับโดนลักก็มีไม่คนลักยามเบ็ดครับพี่น้อง รอบที่ใส่ไปข้างหน้าก็เรียบร้อยครับมื้อคืนเห็นหลายโตอยู่ ไปยกเบิ่งมื้อเช้า ว่ามันบ่อยู่หม่องเก่าปลาหายเบิด โดนลักเสยครับพี่น้อง นึกที่กันล่ะครับใส่ข้างหน้าเจ้าของแท้ๆมีคนมาลักยกเสย เฮ้ย เห็นห้อยขี้หยา ถ้าสั่งครับพี่น้องตามมันเถอะ อย่าไปซีเรียสนี่ครับมัน เอานี่ครับ <laughs> เสาร์นี้เสาร์นี้สวยนี่แล้วละมันเสาร์ละ9 โมงหรือมั้งนี่ ใส่บังลั่นได้2 70กว่าหลังได้2ประมาณนี้แหละครับก็พอได้ปนได้แก้วพออะไรก็ใส่ไงเด้ นี่ เฮ้ย ดีกว่าบ่ได้ครับโอ้คอตรงนี้ข้างนี่ จัดไปครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการหากินได้แน่บ่ได้แน่ครับ อยู่สิบ่ได้เลยก็ ว่ากันไปครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ ถือว่าพอได้กินครับ พอได้แล้วครับมันถบไป จัดไปครับบรรยากาศดีๆ ถอกไงถอกหน้าตามเคยครับพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้า คุมก็ได้ดัก ทรงถิ่มไว้ครับ จากสีมันประมาณครับเดี๋ยวมารอชมผลงาน มือหลังผลละอันนี้หลังใส่ไว้ใหม่ๆอยู่ครับพี่น้อง ใส่ผิดไม่หนีละ จากเขาปะเขาดอกปลา ไปปองนี่ครับ จัดไปครับเดี๋ยวมีรอบอีกหลังนึง รู้สึกว่าโดนลักครับวันนี้ครับรอบหลังนี้ เห็นห้อยขี้ยากองอ้อยเนาะครับปลาแต่มันขึ้นซองมึงเห็นหลายตัวอยู่เสามาบ่เหลือจักตัว บูก็บ่เหลือ นี่หลังนี่ เนื้อเทือนละ สงสัยโดนลักอีหลีเดี๋ยวนี้ นี่ห้อยขี้ยามากองอยู่นี่นี่แสดงว่ามันลักเที่ยวปลาอยู่นี่ มันถึงแมนขี้ยาใหม่ๆครับ โดนลักเสยครับพี่น้อง บักหลายตัวตะขึ้นนี่ไหมปลาเข็งปลายังเห็นหลายอยู่ปลาคอครับ บ่เหลือเสย โดนลัก นึกหลาย เบ็ดบางก็โดนดึงครับ ต้องค้นแล้วมาลัก สร้างมันเถอะจะไปซีเรียส เป็นจังได้เนาะ มาเบิ่งกันตัวมื้อนี้ สิยังบ่ปลานี่ จะใส่สิยังคาง ให้อยู่หน้าของโดนลักปลาในสาสิเหลือหรือนี่เดี๋ยวลองวานเบิ่งกันสิเหลือบ่ครับพี่น้อง โอ้ยคนเฮา เดี๋ยววานเงียเบิ่งก่อนวานเงียเบิ่งก่อน สิเหลือหลายบ่เหลือหลายบ่ปลานะ แม่นเขามันลักวานแหไปกินเบิดหรือบ่ โอ้เริ่มใหญ่ละ แต่ปลาดุกนี่เหลือส่วนหน่อยโอ้ เหมือนปลาดุกเฮาบ่ไปติดเบ็ดนี่ <laughs> ออกซาไปนี่ นี่ตัวรุ่นนี้แหละนี่ โอ้อยู่ไก่พอสิได้กินแล้ว ใหญ่เร็วๆเด้อ โอ้ยหลวดมาเบิ่งกับหนูจักหน่อย กับซ้ำแห้ว นี่แหละแห้วหนูสูตรพันพล
บ่ติดเลยมื้อเช้ามิดซีรี
มิสซีรีบ่ยังไงก็ได้2แต้มแล้วเมื่อคืนนี่ บ่แห้วบ่แห้ว
เก็บทั้งหมด
เบิ่งดู มีหลายขั้นอยู่หมู่จำบ่ได้ มีอันนี้ปะก็บ่ถือดีตาตบ ครับแห้ว มันเป็นแห้วอันนี้บวง ไปหลังหนึง ก็ขึ้นได้ไปแล้ว2แต้มครับพี่น้องสิไปขัวกัน แช่ตู้เย็นไว้แล้วอันนี้ลกคนอยู่ หลังนี้ก็บ่ถือหวยบักไง พุ่นน่ะ หวยอาญะบ่ถือ โอ้ติดบุญเอเล่พี่น้องขาดไปจ้อย นี่ โอ้ มาเอ้ย ขึ้นไปย่างมาข้างพี่ ครับผลงาน ตั้งแต่เมื่อคืนจนฮอดมื้อเช้าครับตอนเช้าก็ยามได้เพิ่มมาอีกครับ ก็เมื่อคืนก็ได้ปิ้งไปส่วนหนึงแล้ว ยังพอได้กินอยู่ ทีนี้ก็ได้กี้ไปหลายตัว ปิ้งกินอยู่ทงครับเหลือที่เหลือก็แบ่งกันเมื่อกี้ไว้จะกิน จัดไปครับ ได้หนูอีก2ตัว แซ่บในตู้เดี๋ยวทำการลกคนครับ มันหมานครับนี่มันหมาน